ื่ประมาณต้นเดือนทั้งครอบครัวสามีรวมทั้งหมดก็คือ14คนเดินทางไปเที่ยวปกติเขาจะมีไปเที่ยวต่างประเทศกันอยู่แล้วก็คือจะไปยกครอบครัวก่อนหน้านี้เขาจะไปเที่ยวประเทศไกลๆแล้วเนื่องจากเยซอนยังเล็กอยู่แล้วก็เนื่องจากว่าปิดเทอมทุกเทอมยานายซอนจะต้องไปกับไทยไอยู่ไทยยาวอยู่แล้วไงก็คือเออไม่อยากจะขาดเรียน บวกกับสามีก็ยุ่งยุ่งบวกกับประมาณ3ปีหลังเนี่ยมีโควิดมาเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวทางครอบครัวสามีก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนอกจากแยกย้ายไปกันเองแต่ละที่ก็มาครั้งนี้แหละคะ่ะสรุปว่าไปประเทศไทยไปพัทยานี่ก็คือหลังจากที่ลงเครื่องสดๆร้อนๆกาลังเดินไปที่ตอมอนะคะระหว่างทางก็คือเดินกันเป็นกลุ่มใหญ่มากและนี่ก็คือเป็นช่วงรอรถตู้ที่จะนั่งต่อไปพัทยาคิด 不泳还可以吗？ หลังจากที่มาถึงโรงแรมเราก็ไปที่ห้างใกล้โรงแรมไปทานอาหารเย็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะพักที่โรงแรมเดิมมาเดินชายหาดเดิมห้างเดิมไม่รู้สิเป็นคนที่แบบถ้าชอบอะไรรู้สึกว่าทําอะไรแล้วชอบเราพอใจก็คือจะทําอยู่อย่างนั้น่ะอาหารก็คือจะกินอยู่อย่างนั้นเสื้อผ้าก็จะใส่แบบที่ชอบก็คือจะทําอยู่อย่างนั้น่ะและอีกอย่างเนึก็คือกลัวกลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่ดีเหมือนเดิมกลัวจะผิดหวังอะไรอย่างี้ คนเป็นเหมือนกันไหมเ่ะเช้าวันลุ่งคืนหลังจากที่หยหาสาวยน้ํากันพวกเด็กๆวันนี้ก็คือจะได้เล่นได้ไว่ายน้ําทั้งวันสมใจที่เห็นเดินมานั่นเป็นพ่อสามีแล้วก็เป็นพี่เขยผู้หญิงที่นั่งนี่ก็จะเป็นพี่สาวสามีแล้วก็พี่สะใภ้สามีส่วนที่เดินมานั่นก็จะเป็นพี่ชายสามีนะคะ ทุกคนก็คือจะมารวมกันที่สาวไว้น้ําแต่อีแม่นี้ก็คือจะติดถ่ายคลิปไงลงแป๊บนึงให้เขาเห็นว่าเออลูกสะ r ้ามันทํางานแล้วก็กลับมานั่งถ่ายคลิปต่อเด็กบ้านนีก็ค,คือเล่นกันจริงๆนะเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะทานอาหารเช้าประมาณ แปดโมงตีซะว่าเก้าโมงละกันมาสาวว้น้ําเราก็คิดว่าเออแดดมันร้อน<ม>คงจะมาแบบจุมจ่มๆแล้วก็ขึ้นไปอะไรไม่ค่ะไม่ <c oughs> เล่นกันแบบทอลหดอดทนมาก <c oughs> จนนี้เลยสามีมาแอบนอนอ่ะคิดดู <c oughs> ว่าเล่นกันหนักหนาสาหัสแค่ไหน <c oughs> จากนั้น <c oughs> พอตอนกลางวานัน <c oughs> เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปโรงแรมอาบน้ําเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปทานข้าวมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิคทุกคน ด้วยความที่เด็กๆอยากจะว่ายน้ําต่อเราก็เลยต้องมานั่งทานอาหารอยู่ริมสระว่ายน้ำบรรยากาศดีๆเนอะร้อนมากหลังจากทานเสร็จก็มาลงว่ายน้ำมาสระว่ายน้ำว่ายน้ําต่อจกประมาณสามสี่โมงก็จะมีของว่างอย่างที่เห็นเยนาเยสนก็คือขอจองที่แบบอยากจะกินชิ้นไหนชิ้นไหนจองไว้ก่อนเยโซนนี้ก็คืออยู่นานสุดตรงเนี้ยที่เห็นนาจะเป็น สักประมาณห้าโมงเย็นก็คือแยกย้ายกับเขาห้องไขรห้องมัน หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นวันนี้ก็จะมีพ่อสามีแม่สามีแล้วก็พี่ชายพี่สะใภ้สามีจะไปตีกอล์ฟเราก็คืออยู่กับพวกเด็กๆแล้วก็พี่สาวพี่เขยสามีก็คือจะพาเด็กๆมาที่ฮาร์เบอร์แลนด์ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงระบายสีงานศิลปะของชอบของเขาแหละอ้อลืมบอกไปช่วงที่เราสร้างบ้านก็คือเราเลือกสีทาบ้านไม่ถูกอ่ะกลัวแบบว่าเลือกไปแล้วบบกล<ะ>ับมาก็คือขอแยกตัวออกมาแป๊บหนึ่งระหว่างที่เด็กๆเ,เล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เราก็ ก็มาเลือกสีทาบ้านซึ่งเอาจริงๆสีเขาก็เยอะมากเลยอยากให้พนักงานลองผสมสีให้ดูแต่เออคงไม่มีเวลาอันนี้ก็ได้สีตัวอย่างมาก็คือเขาบอกว่าตัวอย่างอันนี้คือเหมือนจริงกลับมาตอนเย็นเหมือนเดิมก็คือมาว่ายน้ำกันที่เห็นเนี้ยคือเป็นสไยที่สไปท์ของสามีนะมาสอนเยซอนว่ายน้ำดูสิสอนแป๊บเดียวะ่ะเยซอนกล้าว่ายแบบว่า,า,มมาอยางนแล้วอะ ป้าสไปซสอนแป๊บเดียวก็ว่ายน้ำเกือบจะเป็นแล้วอะที่โรงแรมนี้สระว่ายน้ำจะปิดหนึ่งทุ่ม <c oughs> แลเราก็คือบ้านเราเล่นกันจนวินาทีสุดท้ายจนเจ้าหน้าที่มาเป่าดอกไล่เราก็ค,คือจะยอมขึ้นมาคิดดูแล้วกันว่าชอบเล่นน้ำกันขนาดไหนบ้านนี้หลังจากที่โดนร,ปรอปภไลใ่ให้ขึ้นจากสระว่ายน้ำกันได้แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นพวกเราไม่ออกไปไหนนะวันนี้ก็คือจะทานกันที่โรงแรมพนักงานก็จัดอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับผ้าคุณนหนูเพราะว่าขึ้นมาจากสระแล้วเข้ามาในห้อง อาหารก็คือจะหนาวมากส่วนเยนายเยซอนก็จะมีผ้าขนหนูส่วนตัวมา